เนี่ยแพแป๊ะ ก็ใหญ่ดีนะฮะ
อ๋อมันมีชั้นบนด้วยเหรอ
ใช่
โอ้เพิ่งรู้
เนี่ยแพใหญ่เลย
อืม
มีที่เล่น
อ๋อมีอ่างให้เล่นด้วย
เออ
เออ
มีชั้นบน มันมีชั้นบนไง
ห้ามเล่นการพนัน จะเอาไพ่มาเล่นหน่อย
โอ้
โอ้สะอาดสะอาดนี่มีเตาด้วย
เออ นี่ เนี่ย ที่เราว่า
นี่มีฐานให้ด้วย
ใช่ มีฐานมีน้ำแข็งอะไรตรงนั้น
แต่เราต้องต้องบอกเขาไว้แหละ
ไม่เขาเขาพิมพ์บอกอยู่แล้ว เขาพิมพ์บอกหมดแล้ว พิมพ์บอก
โอ้เครื่องใหญ่ เครื่องใหญ่เลย โอ้ ข้างบนได้เยอะ
บอก
ใช่
ไหนดูดิ เออ นี่แหละ นี่นี่ ประมาณนี้นะฮะ สำหรับแพ อันนั้นห้องน้ำ